อ่ะนะคะ นักเรียนเริ่มจากการตัดเลย ตัดแต่ละชิ้นออกมานะคะ ทั้งหมด แล้วก็ตัดบานประตูนะคะอ่ะเสร็จแล้วพอนักเรียนตัดแล้วนะคะ นักเรียนพับ พับครึ่งนะคะอ่า พับครึ่งส่วนนี้ลงไป พอตัดบานประตูได้แล้วนะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาสิ่งของที่นักเรียนเนี่ย ตัดใช่ไหมคะ ติดอ่ะเอามาติด ใส่ใส่บานนี้ไม่พอเราจะมาใส่บานนี้ต่อนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักเรียนทากาวส่วนนี้ เราจะทำการปิดฝาตู้เย็นไป อ่า ปิดฝาตู้เย็นแบบไหนอ่ะติดลงไป นะคะ ในส่วนที่เราพับเนี่ยเราจะติดลงไป ปึ๊บ โอเค เห็นไหมคะ หน้าตู้เย็นนะคะ นักเรียนสามารถหาสติกเกอร์มาติด หรือว่านักเรียนอยากจะวาดรูปตกแต่งไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตู้เย็นของเราเปิดมานะคะ จะมีสิ่งของที่คุณหญิงให้นักเรียนระบายทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะ ติดอยู่ ในตู้เย็นทั้งหมดนะคะ โดยการ ทากาวใช่ไหม ทากาวแล้วก็ติดไป ทั้งหมดนะคะ ต้องอยู่ในตู้เย็น อ่า นี่เอาน้ำไว้ตรงนี้ ติดตรงไปเลย โอเคไหมคะ โอเค อย่าลืมตกแต่งหน้าตู้เย็นของเราด้วยนะ อ่า ปิดได้